สวัสดีนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคลับที่พี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะครับแต่ว่าถ้ามีหลายคนแล้วที่รู้นะครับก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับมาเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนนะครับน้องๆที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับแต่ถ้าคนไหนรู้แล้วพี่ก็ต้องขอโทษด้วยละกันมา เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่านะครับน้องๆเนี่ยบางคนนะครับจะชอบวางสวนผลไม้เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับวางเยอะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดระดับอะไรก็แล้วแต่นะครับวางหมดไม่ว่าจะเป็น bamboo tomato แอปเปิลนะครับแล้วเมล็ดเริ่มต้นคือแครอทใช่ไหมสตรอเบอรี่วางเกลือนเลยนะครับคือถ้าน้องจะทำตามในคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่างแรกนะน้องต้องหาผลไม้ที่น้องคิดว่าน้องจะขายได้ในราคาที่แพงที่สุดครับอ่ะหนึ่งผลนะครับหาไม้ได้ก่อนนะอันนี้เป็นเทคนิคที่พี่รู้สึกว่าฟาร์มเงินน่าจะไวที่สุดแล้วนะครับในแบบของพี่นะรู้สึกว่าน่าจะไวที่สุดแล้วนะครับและดีมากๆนะทุกคนหลังจากที่น้องได้ผลไม้ที่ในราคาที่มันแพงแล้วสำหรับน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับจัดสวนนะครับให้มีแต่ผลไม้ใหญ่ๆนะครับและผลไม้ใหญ่ๆอันเนี้ยพี่เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับว่าทำยังไงให้ผลมันใหญ่ๆนะครับให้น้องๆเนี่ยเตรียมพวกสปริงเกิลเข้ามานะครับนี่สปริงเกิลแล้วสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับปักอันเดียวเลยนะต้นเดียวปักมาเลยนะครับแล้วก็ออกเกมคือออกเกมทำไมนะครับมันจะทำให้สปริงเกิลเนี่ยไม่ทำงานนะครับทำให้เราได้เวลาฟรีคือถ้าสปริงเกิลมันมีเวลา10นาทีใช่ไหมถ้าน้องๆออกปุ๊บเนี่ยแล้วกลับเข้ามานะครับสปริงเกิลก็จะเหลือเวลา10นาทีแต่ว่ามันก็ยังทำงานอยู่นะครับแล้วผลไม้เราโคตรใหญ่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างสักต้นหนึ่งให้ดูนะครับก็คือ Moon Blossom นะครับแต่ก่อนอื่นเฮ้ยพี่ลืมเลยว่ะอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะครับถ้าเกิน100ไลค์อีกนะครับเดี๋ยวจะหาคลิปดีๆสาระนะครับมาทำให้ทุกคนได้ดูอีกนะน้องๆโอเคไหมมาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต้น Moon Blossom นะครับให้ทุกคนเนี่ยจัดกระเป๋าด้านล่างกันก่อนเลยนะตรงเนี้ยอ่ะพอจัดเสร็จแล้วนะครับเราก็หา favorite มาไอ้พวกนี้ครับเป็นการล็อกผลไม้นะครับไม่ต้องกลัวหรอกนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเซิร์ฟวีนะคือพี่อยากให้น้องๆทุกคนนะครับมาเล่นในเซิร์ฟวีดีกว่าถ้าน้องๆกลัวว่าจะมี bug นะครับมันจะมี bug หนึ่งที่สามารถขโมยผลไม้ของเรานะครับโดยที่ไม่เสีย Robux ได้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เกมแก้หรือยังนะครับถ้ายังไม่แก้ก็สามารถคอมเมนต์เตือนภัยกันน้องๆได้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บเจ้าพวกนี้กันก่อนนะครับเนี่ยอย่างอันไหนนะครับที่เราไม่ใช้เนี่ยผมก็จะเก็บเลยนะครับอย่างอันนี้เราก็ดูก่อนนะว่าเอ้ยมันอันใหญ่คือผมว่าอันเนี้ยกำลังโอเคนะอันใหญ่ Moon Blossom เนี่ยประมาณ5 billion นะครับอันเล็กๆแบบนี้ผมว่าอย่าไปเก็บเลยนะครับมันเก็บได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ยก็เก็บครับอันเล็กๆเก็บได้เลยคือล็อกไว้เพื่อไม่ให้เรานะครับผมกด E แล้วเก็บเขานะครับเพราะว่ามันใหญ่ครับผมจะเก็บไว้ให้ raccoon copy อ่ะทุกคนเริ่มเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมว่าพี่จะมาทำอะไรในคลิปนี้อ่ะเก็บกันไปเลยนะครับเก็บให้หมดผลเล็กผลเล็กๆเนี่ยเก็บให้หมดเลยนะครับถ้าไหนเราล็อกไว้แล้วก็เอาออกนะครับผมนี่พี่ล็อกไว้พี่ก็เอาออกนะครับแล้วก็เก็บ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะ แต่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ถ้าใหญ่อยู่ผมจะไม่เก็บนะครับเก็บได้เลยป่ะนี่ อันนี้ก็เก็บได้เลยครับอันนี้ใหญ่ผมก็จะไม่เก็บอันนี้เก็บได้เลยครับเก็บได้เลย เนี่ยเหลืออยู่3ผลเองปะเนี่ย น่าจะใช่ปะหรือว่ามีอีกน่าจะมีอีกนะครับมันบังอะตรงเนี้ยไม่เป็นไรนะครับถ้าไหนมันบังนิดเดียวเราก็ไม่เป็นไรนะทุกคน แล้วเราก็มาวาง master นะครับทำเหมือนเดิมเลยวนเหมือนเดิมครับเนี่ยวนเหมือนเดิมเอาเก็บก่อนพวกนี้นะครับเก็บให้หมด เนี่ยเอาซิงเกิลวางเหมือนเดิมเลยนะครับเราก็วางสูตรเดิมที่พี่สอนเลยครับ basic นะวางเลยครับสัก2อัน แล้วก็ godly นะครับอันหนึ่ง master นะครับอันหนึ่ง แล้วก็ advance อันหนึ่งพอคือเราเน้นแค่ต้นเดียวนะครับไม่ต้องวางอะไรเยอะนะแล้วก็รอให้ผลไม้ตื่นนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> แล้วก็รอให้ผลไม้มันงอกเงยเข้ามานะครับอันไหนเล็กเราก็เก็บครับอันไหนใหญ่เราก็ล็อกเข้าใจเลยใช่ไหมทุกคนเอาแค่ต้นไม้ที่มันมีมูลค่าสูงๆนะครับอย่างของพี่เนี่ย Moon Blossom มันก็ขายได้แพงยิ่ง candy ก็ยิ่งขายได้แพงนะพี่ก็ปล่อย AFK ดูดิคือออร่ามันเวอร์มากนะครับอะไรเนี่ยซอมบี้ golden นะครับฟ้าผ่าน่าจะติดด้วยปะ น่าจะติดสายฟ้าด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ย AFK มาน่าจะเกือบ2วันแล้วนะครับในรหัสนี้นะเนี่ยคือผมปล่อยไว้ยาวเลยนะครับ เห็นไหมทุกคนปล่อยไว้เยอะมากนะครับโคตรเยอะๆเลยนะ แล้วพอเราปล่อยไว้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็เก็บต้นไม้พวกนี้ให้หมดนะครับอันไหนที่เราไม่จำเป็นเหลือต้นไม้ดีๆไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับใครที่กำลังมองหา ID ไก่ candy นะครับตอนนี้ร้าน Nemo Shop ก็มีบริการขาย ID ต้น candy แล้วนะครับและใครที่สนใจบริการสัตว์เลี้ยงนะครับมีแมลงปอ red fox ต่างๆมากมายในราคาที่ถูกบริการไวนะครับแต่อาจจะมีบางช่วงที่ตอบช้าเพราะว่าคนทักเข้ามาเยอะๆมากครับแต่รับประกันว่าปลอดภัยแน่นอนครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับน้องชายและอันนี้นะครับก็เป็นส่วนของพี่นะครับอีกส่วนหนึ่งที่มี raccoon เข้ามานะครับโดยไม่มีต้นไม้ใดๆผสมอยู่ด้วยเลยนะครับเห็นไหมคือเป็น raccoon ล้วนนะครับแล้วถ้าพี่เนี่ยเอาอีกสัก3รหัสเข้ามานะครับนี่รหัส1รหัส2รหัส3เข้ามานะพี่เชื่อนะว่า raccoon ของพี่เนี่ยจะก๊อปปี้ตรงนี้ทั้งหมดแล้วผมก็จะสามารถเอาผลไม้ตรงนี้ของ รหัสนี้นะครับเอามาได้ในทั้งหมด4รหัสปะ1 2 3รหัสคือผมคิดอยู่นะว่าจะทำ raccoon อีกสักคอกหนึ่งดีไหมอันนี้คอกแรกผมว่ามันก็เยอะนะเป็นการฟาร์มผลผลิตนะครับในการเอามาแจกคนดูนะน้องๆพี่รู้แหละว่าน้องๆอยากให้พี่ไลฟ์สดแจกนะครับแต่วันนี้น้องๆได้รอจากสมใจอยากแน่นอนนะครับเพราะว่าผมไปฟาร์มมาเยอะนะครับแล้วดูนะมันขโมยอะไรนะครับ <laughs> โอ้โหขโมยช็อกโกแลตด้วยติดช็อกโกแลตด้วยนะครับเพราะว่าพี่เอาสปริงนะครับของช็อกโกแลตมานะทุกคนส่วนสปริงช็อกโกแลตนะครับตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับหาได้จากคนที่แบบเคยมีอยู่แล้วนะพี่ก็ให้เขามากดเปิดให้นะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วคุณก็เอามาให้เรื่อยๆครับเรามี8ตัวทุกคน8ตัวก็1ชั่วโมงเท่าไหร่ครับ32ชิ้นพี่ก็ปล่อยไปเลยครับ10ชั่วโมงก็320ชิ้นเดี๋ยวผมปล่อยยาวๆอ่ะอย่านู่นเลยครับก่อนที่ผมจะไลฟ์สดน่าจะเรื่อยๆแล้วผมขออนุญาตขยายฟาร์มอีกนิดนึงนะครับอันนี้คือ การทำสวนฟาร์มเงินนะครับที่เป็นการฟาร์มเงินจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าเน้นสวยแล้วก็เน้นฟาร์มเงินนะทุกคนแต่ใครนะครับที่เป็นผู้เล่นใหม่หรืออยากสนุกไปกับเกมนะครับแบบต้นเกมก่อนนะก็แนะนำอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นน่าจะ late game แล้วนะครับคือปล่อยยาวเลยครับปล่อย raccoon ฟาร์มอาจจะปล่อยหลายๆข้อก็ได้นะครับถ้าใครมีทุนทรัพย์เยอะนะครับสามารถไปซื้อที่ร้าน Nemo Shop ได้สำหรับ raccoon นะดูดิโอ้โหมันไปแล้วนะครับแต่อาหารน่าจะหมดเยอะนะครับเราใช้แรงงาน raccoon เยอะเลยนะคือผมอยากรู้ว่าเราให้อาหาร raccoon ได้ไหมอะสำหรับ raccoon คนอื่นนะครับลองดูไหมทุกคนเผื่อเราให้อาหารเขาได้นะครับ จะได้ให้ด้วยให้ได้ป่าวะ ให้ไม่ได้นะครับแต่ดูความสามารถได้โอ้โหถ้าให้ได้ก็ดีเลยนะจะได้ให้อาหารด้วยนะ <laughs> คือใช้งาน raccoon หนักเลยนะครับคือผมอยากรู้ว่าถ้าเอาอย่างตัวเนี้ยโอ้อาหาร ขนาดอาหารนะครับมันหมดแล้วมันก็ยังทำงานนะ แต่แค่เลเวลจะไม่เพิ่มนะครับเลเวลจะไม่ขยับนะเห็นไหมแค่นั้นแต่ยังทำงานอยู่ปกตินะหรือว่าถ้าพี่พลาดอะไรไปสามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าพี่ครับ ถ้าอาหารมันหมดแล้วมันจะไม่ขยับนะครับอันนี้พี่ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ๆคือมันยังทำงานอยู่นะแต่แค่เลเวลจะไม่เพิ่มนะครับแล้วก็ผมจะบอกทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะครับเราจะแบ่งสัตว์เป็นทั้งหมด2ประเภทนะครับในการฟาร์มนะประเภทแรกนะครับจะเป็นประเภทพวกเดินไปขโมยนะครับอย่าง raccoon หรือว่า red fox นะครับและประเภทที่2นะทุกคนจะเป็นพวกผลผลิตพวกที่ทำให้ติดกลายพันธุ์ mutate อันนี้ก็คือสำคัญทั้ง2อย่างเลยนะครับอย่างของพี่เนี่ยยังมีซอมบี้มาติดเต็มเลยนะทุกคนคือไอ้พวกซอมบี้เนี่ยมันอยู่ในตระกูลเดียวกับแมลงปอนะครับกับตั๊กแตนเพราะว่าตั๊กแตนนะครับเมื่อมันภาวนา80วินาทีนะครับจะมีโอกาสนะทุกคนที่มันจะทำให้กลายพันธุ์ติดง่ายขึ้นนะครับและอยู่ในรัศมีของมันด้วยนะมันจะยุ่งยากที่หนึ่งตั๊กแตนนะแต่ว่ามันก็ดีมากนะครับ มันเลย combo กับซอมบี้ได้ดีครับเพราะว่าซอมบี้จะมีโอกาสนะเดี๋ยวพี่อ่านให้ดูนะครับจะมีโอกาสนะครับที่ 20% นะในการที่ทำให้ผลไม้ติด zombie fish นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะน้อง <laughs> อ่านไปงั้นแหละไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับโอเคแล้วก็ส่วนแมลงปอนะก็จะติดทองคำนะครับส่วนพี่ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับทองคำนะครับจะคูณ25นะหรือ20นี่แหละแม่งไม่โชว์อีกแล้ว ส่วน rainbow นะครับคูณ50โคตรเวอร์นะทุกคนอันนี้เป็นข้อมูลจาก Grow a Garden Media นะครับเป็นข้อมูลในเว็บ Official เลยนะครับพี่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนอะไรยังไงหรือเปล่านะน้องๆดังนั้นนะครับใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยพี่ขอแนะนำพวกแบบสัตว์แบบ basic กันก่อนเนี่ยไอ้พวกซอมบี้ก็ใช้ได้นะครับตั๊กแตนก็ใช้ได้อย่าไปกระโดดข้าม raccoon เลยนะครับ raccoon เอาไว้หลังๆครับถ้าน้องแบบรู้สึกว่าฟาร์มแล้วแม่งพร้อมแล้วว่าที่จะลงทุนก็แนะนำนะครับให้ลงทุนนะครับสุ่มหา raccoon หรือว่าจะไปซื้อจากร้าน Nemo Shop ในราคาที่ถูกก็ได้นะครับผมเนี่ยและอย่างสูตรของพี่นะครับพอมันมีต้นไม้3 ต่อ 1และอย่างสูตรของพี่นะครับพอมันมีต้นไม้ที่ราคาแพงๆนะครับและคูณ8ตัวลุมโซมเข้าไปเนี่ยผมพูดเลยนะยังไงก็ได้แบบ ต้น candy แบบดีๆทั้งนั้นนะครับแบบราคาแพงอ่ะเดี๋ยวทุกคนรอดูนะครับในไลฟ์ของพี่เนี่ยเวลาพี่แจกเนี่ยพี่จะมีต้น candy แบบไหนบ้างนะครับเพราะว่าก่อนขึ้นไลฟ์ผมก็จะคัดอีกทีนึงนะครับว่า candy ไหนใช้ได้ไม่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้คนดูดูเลยนะครับว่ามันได้อะไรบ้างเพราะว่าถ้าถึงเวลาที่พี่จะไลฟ์เนี่ยน่าจะ AFK 24 ชั่วโมงถึงแล้วนะครับคืออย่างต่ำๆอ่ะก็ต้องมี500ต้นนะครับเพราะว่า10ชั่วโมง350 20 ชั่วโมงก็คือ700ต้นแล้วนะครับผมเพราะอย่างต่ำๆนะครับ8ตัวเนี่ยทุกคน10ชั่วโมงนะครับก็320แล้วใช่ไหม20ชั่วโมงก็640นะครับคือพี่ว่าต่ำๆถ้าเทียบพี่คิดนะถ้าพี่แบบคัดอะไรแล้วอ่ะ 400-500 น่าจะถึงนะครับถ้าผมไม่ผิดพลาดนะหรือว่า ไม่ได้ผลที่มันเล็กเกินนะแต่แรคคูนมันก็ได้เยอะแหละเพราะว่าตอนที่พี่ไปแอบดูมาครับก่อนที่จะเล่นรหัสนี้นะก่อนที่จะมาอัดคลิปอะเห็นแล้วนะครับว่า candy อันใหญ่เนี่ยผมได้มา10กว่าอันคือเยอะมากนะครับเยอะจัดๆนะทุกคนก็คงจะมีประมาณนี้นะครับที่พี่จะแนะนำทำสวนพวกนี้คือทำสวนแบบนี้มันไวนะครับเนี่ยมีแต่ผลไม้แพงๆนะทุกคนถ้าเราเอาแต่ต้นไม้สวยๆนะครับผลไม้สวยๆนะเรืองแสงแต่ว่าราคาไม่ค่อยดีนะครับแล้วเราทำฟาร์มเหมือนพี่อ่ะมันจะไม่ดีเลยนะมันจะได้แบบ สุ่มๆนะครับคือเราก็ไม่รู้ว่าแรคคูนเนี่ยมันจะไปคัดลอก ผลไม้ที่ราคาแพงๆได้ทุกอันหรือเปล่านะครับแบบนี้คือมันชัวร์มากกว่านะครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าอยากเล่นเกมแบบทำสวนสวยๆเนี่ยพี่บอกเลยว่าวิธีนี้ไม่เหมาะนะครับแต่ถ้าใครอยากได้เงินเยอะวิธีนี้พี่ว่าเหมาะที่สุดแล้วนะครับแล้วไวด้วยนะแต่ถ้าใครมีเทคนิคอะไรอื่นๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับว่าพี่ครับเทคนิคของพี่มันยังไม่สุดเทคนิคผมสุดกว่าไม่เอานะเทคนิคแบบต้นเดียวอะไรเงี้ยคือเทคนิคของพี่มันก็ต้นเดียวนะครับแต่แค่มันมีหลายต้นนะน้องเข้าใจป่ะมันคล้ายๆกันนะครับเอาเทคนิคที่แบบจับแบบว่าสูตรเป็นสูตรเป็นอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนที่พี่ใช้ก็เป็นวิธีนี้แหละมีต้นไม้เยอะแล้วก็ใช้วิธีและคูณเยอะๆนะครับเน้นผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับพี่ขอท้าได้ปะคลิปนี้เกิน500ไลค์นะครับผมจะจัดและคูณอีก8ตัวทำ2คอกนะทุกคนและเดี๋ยวเรามาแจกผลแบบเยอะๆเลยนะแจกแม่งทุกวันอะเพราะว่าผลผลิตของเราน่าจะแบบมีวันละประมาณ1,000 ผลนะครับเพราะว่าอันนี้คือ20ชั่วโมงนะครับคอกนี้ก็ทำไปคอกนี้นะครับก็ทำยอดไป640ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะทุกคนแต่ถ้าเรามี2ข้อนะครับวันละ1,000 ผลมีให้เห็นแน่นอนครับทุกคนอย่าลืมนะคลิปนี้เกิน1,000 ไลค์เดี๋ยวจัดนะครับเอา500ไลค์ก็พอไม่เอา1,000ไลค์ละเกิน500ไลค์ผมพอแล้วนะครับโอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนนะครับจุ๊บๆครับผม